สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ที่ดินแบ่งขายธรณีสีหราชทุกๆฐานนะครับ วันนี้ทางทีมงานธรณีสีหราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมที่ดินนะครับ แบ่งขายแปลงสวยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้าวัดขนานนะครับใกล้กับถนน เอเชียสายสี่หนึ่งนะครับเข้ามาจากถนนสายเอเชียถ้าว่าตัดตั้งตรงนี้ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าว่าเรามาทางอ้อมตามถนนนะครับ สี่ร้อยเมตร ข้ามมาทางวัดมะเฟืองนะครับสี่ร้อยเมตรจะมาถึงที่ดินนะครับ นี่คือทางที่มานะครับ แล้วก็สภาพที่ดินเป็นสวนยางนะครับเปิดกรีดแล้วนะครับ อายุประมาณแปดปีนะครับ ยางอายุประมาณแปดปี ที่ดินตั้งอยู่ติดถนนนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมครับเนื้อที่ ก็สิบสองไร่นะครับเอกสารโฉนดนะครับแล้วก็ ช่วงหน้านี้แบ่งเป็นห้องขนาด แปดคูณยี่สิบนะครับห้อง อ่าแบ่งขายห้องละ สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นั่นคือช่วงด้านหน้านะครับ ซึ่งถ้าว่าค่ายกแปลงนะครับค่ายกแปลงทั้งสิบสองไร่นี้ บอกค่าอยู่ในราคาสี่ล้าน ห้าแสนบาทนะครับราคาประเมินค่ายกแปลงเลยนะครับหกล้านห้านะครับที่แปลงนี้ราคาประเมินจะสูงครับนี่คือสภาพที่ดินนะครับ มีบ้านคนอยู่รอบนะครับมีบ้านคนอยู่ทั่วเลย แค่ชุมชน แล้วก็นี่เป็น ประปานะครับประปาเดินผ่านหน้าที่ดินนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ นี่บริเวณข้างๆนะครับเป็นบ้านคนเป็นร้านค้านะครับ เป็นบ้านคนเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็ ที่ดิน ตั้งอยู่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นะครับ นี่คือทิศตะวันออกคือมาทางนี้นะครับทิศตะวันออก แล้วก็ด้านล่างโน้นเป็นทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกก็คือ ทิศที่ถนนสายเอเชียสี่หนึ่งตั้งอยู่นะครับห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่งนะครับนี่คือสภาพที่ดินนะครับสภาพที่ดินสวยงามมาก อืม หายากนะครับที่ดินแปลงสวยๆแบบนี้นะครับราคาก็ต่ำกว่าราคาประเมินนะครับที่บอกให้นะครับ ราคาประเมินจะสูงกว่าครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่งครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ